ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับ ในการดูแลสุขภาพของผมนะครับ ก็ตัวผมนี่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกไขข้อ แล้วก็ปวดหลังปวดเอวเรื้อรังมา สิบสี่สิบห้า ปีแล้ว แต่หลังจากที่ผมได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ดูแลสุขภาพของผมเนี่ย ก็ใช้มาประมาณเป็นกล่องที่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่ว่าผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทำให้สุขภาพของผมเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาได้ยังไง โดยผมจะสาธิตให้ดูในการวิดพื้นครับ แต่เป็นวิดพื้นท่ายากนะครับ ก็คือวิดพื้นด้วยมือเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเค โอเคครับ ก็ นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือโฮริครับ Hori S Collagen ตัวนี้นะครับ ก็ สรรพคุณของเขานะครับ ก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับ คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกไขข้อ ก็เป็นปัญหาที่ผมมีอยู่แล้วด้วย ก็คือปวดหลังปวดเอว ก็ช่วยดูแลให้ผมมีสุขภาพกลับมา ได้เป็นเหมือนเดิม ปกติเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหา ดูนะครับ ตัวนี้ลองทานดู รับรองว่าประทับใจแน่นอนครับ